ค่ะทุกคนเราจะออกไปเดินเล่นที่โรงแรมแล้วนะคะเราจะเดินไปกันดีกว่าค่ะ ไปเดินเล่นที่เล่น
เกินนี่
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสนามเด็กเล่นนะคะสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนู้นเลยนะคะเราจะเดินทางไปต่อ แล้วเราก็ดูวิวไปด้วยนะคะ ที่นี่วิวสวยมาก นี่ค่ะถึงโซนแรกแล้วนะคะ อันนี้โซนแรกนะคะ โซนแรกจะเป็นประมาณนี้ โซนแรกเราจะไม่เล่นเยอะนะคะ เพราะมันมีโซนต่อไปที่เรารู้สึกอยากเล่นมาก โอเค ขอตัวไปเล่นก่อน บาย นี่ด่านแรกนะคะ จะเป็นเอ้ยทุกคน คือ ถ้าเรา อีแม้มันจะโดนตื้นๆนะคะ แต่มันก็ขาสั่น อันนี้เรามากับพี่สองคนนะก็แม่แล้วก็น้านะคะไปอันนี้รอพ่ออยู่นะคะ พ่อจะขับรถมานะคะ เพราะว่าพ่ออาบน้ำยังไม่เสร็จเราจะไปเล่นโซนอื่นหลายโซนเลยทุกคน เรามาเข้าอุโมงค์หนอนกันโห โอ้โห ทุกคนน่ากลัว เอ้ยลื่นอะทุกคนเอ้ย ลื่นมากอะทุกคนมันไปไม่ได้แล้วจริงๆอะมันลื่นอะอ่ะเราต้องทำอย่างนี้ก็ได้ให้มันผ่านไปให้ได้นะคะไม่ว่าจะลื่นก็ตามโอ้ยมันไม่ได้จริงๆอะ มันลื่นอะ ไม่ได้แล้วทุกคนเราไปหาอันอื่นเล่นกันดีกว่า เอออันนี้ถูกใจเรามาก <laughs> อ่ะอันนี้เราต้องเข้าไปใช่ไหมเข้าไปแล้วก็ไปนั่งตรงนี้ใช่ไหม อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็นั่งเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมคะเออใช่ไหม เราเล่นไม่ผิดใช่ไหมคะ ใช่ปะโอ้ย ติด ติด ติดจริงมาทุกคนเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า มาเราจะมาปั๊มมือ อุ้ย <laughs> นี่อย่างนี้ อย่างนี้ เอา เออเฮ้ยค่อยสนุกหน่อยอ่ะเวนต่อไปกันดีกว่า อันนี้คืออะไร เรา จะรู้วิธีการเล่นไหมอ่ะอันนี้มันจะหมุนได้ ฮีหมุนได้ เออเราต้องเข้าไปอยู่ด้านในแล้วเราก็ต้องหมุน ใช่ไหม พลอยหมุนให้หน่อย เราจะให้พี่หมุนให้นะคะ เฮ้ยรู้ว่ามันให้หมุนเอง เออพี่ไม่หมุนให้ละเดินไปแบบชิวๆวันนี้ขอตัวไปเล่นก่อนนะคะก็บ๊ายบาย